สวัสดีครับ พอดีได้กาแฟมาจากจังหวัดน่านนะครับ2ตัวนะครับ แฟนซื้อมาฝากนะฮะเปิดไฟนิดนึง ปุ๊บ นะฮะ ก็ อันแรกเป็นดูพรีเมียมเลยนะครับเป็น น่านทับบุรี Coffee Roaster นะฮะข้างหลังเขียนว่า สวนยาหลวงคั่วเข้ม นะครับดูพรีเมียมนะแพ็กเกจดูดีทีเดียว อีกอันเป็น ของภูคาคอฟฟี่นะฮะ อันนี้ก็มาจากน่านเหมือนกันนะครับ มีวันที่ติดด้วยว่าคั่ววันไหนนะครับเดี๋ยวจะลองมา test ตัวนี้ทั้งสองอันเป็นคั่วเข้มหมดนะครับตามสไตล์ นะครับก็เดี๋ยวจะลองดูอันนี้นะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นะฮะ <coughs> เดี๋ยวลองมาเปิดกล่องไหม เปิดยากันไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะฮะดูสวยทีเดียว นะฮะ เปิดมือเดียว โอเค นะครับ มีวิธีกินวิธีคั่วมาด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะคั่วกัน ไม่ต้องคั่วเดี๋ยวเราจะบดกันนะฮะเดี๋ยวไปอัดเครื่องเอสเปรสโซ่ดูว่ารสชาติเป็นไง โอเค เปิดออกมาแล้วนะครับ ดมกลิ่นดูเนี่ย เป็น อาราบิก้านะครับ คั่วเข้มนะครับแต่เข้มไม่มากนะ ถ้าผมคั่วเองจะเข้มกว่านี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองบดดูนะครับเม็ดก็ดูออกสีน้ำตาลน้ำตาลแก่ๆแล้วล่ะนะครับก็ใช้เครื่องบดที่ ถูกๆนี่แหละฮะคงไม่ ผมไม่มีเครื่องแพงนะฮะ เดี๋ยวลองดู เม็ดกาแฟมันก็ออกสีน้ำตาลแก่ๆนะครับ ก็เข้มแต่เข้มไม่มากนะฮะ เข้มไม่มาก นี่นะ เดี๋ยวลองบดดู วิธีบดผมนะฮะ คือบดให้เป็นแป้งเลยนะเพราะเดี๋ยวเราจะไปอัดเข้าเครื่อง ตัวเอสเปรสโซ่นะครับ เขย่าเลย ไอ้เครื่องที่ผมใช้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องที่ผมประมูลมานะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับถูกๆไม่กี่ร้อยครับใช้ได้ดี อันนี้ถือว่ายังไม่แป้งมากนะ ยังมีความหยาบอยู่ เดี๋ยวผมจะบดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โอเคครับ น่าจะได้แล้วล่ะฮะ ก็มีความละเอียดพอสมควรฮะ ไอ้การละเอียดเนี่ยมันเกี่ยวข้องด้วย ถ้าเกิดเครื่องอัดเราไม่ดีเนี่ย เวลาเราบดละเอียดเนี่ยน้ำมันซึมช้า น้ำมันซึมช้าเสริมร้อยกาแฟที่ออกมา มันก็รสชาติเข้มจริงอะแต่ว่ามันมีรสเปรี้ยวปนนิดหน่อยนะฮะ คือผมไม่ได้ชงกาแฟเครื่องนี้นานนะฮะ เมื่อกี้เปิดดูมีผงกาแฟมีลาขึ้นนะ เดี๋ยวว่าจะเอาฆ่าเชื้อในตู้ UV ซะหน่อย นะ ให้มันเรียบร้อยนะครับผม ครับวิธีการนะครับก็ใช้ถ้วยนี้แหละครับ นะฮะใส่ประมาณ2ถ้วยนี้นะครับ อันนี้ผมชงแบบ2ช็อตนะครับ ผมกินกาแฟค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราอัดกันเลย ผมอัดค่อนข้างแน่นนะ ให้มันค่อนข้างแน่นเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องกันเลยว่า น้ำออกมาจะเป็นยังไงนะครับ โอเค อัดเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เรียบๆแน่นๆอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยว มาที่มุมกาแฟนะครับ เดี๋ยวจะอัด เอสเปรสโซ่ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะครับผม โอเคครับ เปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ วิธีการก็คือ ผมจะหมุนตัวเครื่องเนี่ยมาที่ steam เลย เพื่อให้อุณหภูมิค่อนข้างสูง เพราะเครื่องนี้มันเป็นเครื่อง home use นะครับ อุณหภูมิไม่ค่อยสูงนะฮะ แต่ว่าผมต้องการอุณหภูมิสูง ปื๊ดเดียวให้มันได้น้ำกาแฟเลยนะครับ นะ เรารอ นะฮะ ก็มีเครื่องหลายเครื่องเลยนะครับ แบบ steam ไอน้ำก็มีนะครับ มีแบบต้มแบบ drip มีหมดนะฮะ รวมๆเนี่ยประมูลมาทั้งนั้นนะฮะ อันนี้เขาให้มานะครับ <laughs> ที่ทางใต้เขาให้มานะครับ <laughs> อันนี้ประมูลมานะฮะ อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันต้อง ต้มน้ำเพราะว่าเครื่องนี้วันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็อุณหภูมิมันยังค่อนข้างต่ำนะ ได้ยินเสียงปุ๊บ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 ครับ ดูที่น้ำมีปะ น้ำมีไหมโอเค น้ำพอ นะฮะ <coughs> โอเค ถ้าอุณหภูมิได้นะครับ ไอ้ไฟเขียวขึ้นนะครับ วิธีการก็คือ เปิดมาเลย ให้น้ำกาแฟออกนะครับ มาดูน้ำกาแฟดิ โอเค มาแล้ว อัดแน่นไปเปล่า ครับ ผมอัดแน่นไปนิดนึง นะครับ น้ำออกมาละ เป็นไงครีมาแบบเต็มๆนะฮะ อยากบอกเคล็ดลับนิดหนึ่งนะไอ้เครื่องตัวเนี้ย มันมีไอ้ตัวถ้วยที่มันจะทำครีมาด้วย ทำให้ครีมาออกมาสวยนะครับเดี๋ยวลองชิมดูเป็นไง ใช้ได้เลย นะฮะรสชาติเข้มนะฮะไม่มีเปรี้ยวเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นดีน่าจะเอาเปลือกออกดีกว่าที่ผมคั่วนะ ใช้ได้นะฮะ โอเคครับก็จบกระบวนการนะครับในการดื่มกาแฟจริงๆแล้วมันไม่ช้าอย่างเงี้ยฮะ จริงๆมันเร็วมากนะครับแต่วันนี้ผมทำสาธิตก็เลยช้านิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะฮะ